แตก 3 หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เนี่ยแตก 3 มา 3 วันติดแล้วครับ พี่น้องโอ้โห ที่ใต้โปรลุงเน้นย้ำอยู่เสมอ ใต้โปรของดีมีอีกเพียบใครยังไม่เคยเข้า รีบเข้าไปเลยนะครับ ของดีจริง ๆ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ครับ เป็นบอล bundesliga ครับ ระหว่างโวล์ฟสบวร์กเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ครับ ในเวลา 1:30ครับ แล้ววันนี้ทั้งคู่เจอกันครับ โดยเกมล่าสุดคู่นี้เจอมาที่บ้านของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยโวล์ฟสบวร์กก็ไปบุกชนะมาได้ แต่วันนี้ครับสถานการณ์มันเปลี่ยนครับ เพราะว่าอันดับของทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ไล่เลี่ยกัน ส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยอยู่โซนที่แบบใกล้จะตกชั้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะมีแรงฮึดแรงสู้เป็นพิเศษสำหรับทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนครับ และโวล์ฟสบวร์กด้วยฟอร์มการเล่นอย่างนี้แพ้มา 2 เกมติดแบบนี้ ลุงมองว่าที่จะหนีตกชั้นจากบุนเดสครับ ลุงขอมองไปที่ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ครับ พี่น้อง ต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นบอลกัลโช่ seriea ครับ ระหว่างเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอโบโลญญาครับในเวลา 1:45ครับ และด้วยฟอร์มการเล่นของเอซีมิลานที่กำลังดีอยู่แบบนี้ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดที่เจอมาบ้านโบโลญญาโบโลญญาจะเฉือนชนะเอซีมิลาน 2-1 ก็จริงครับ แต่สำหรับมุมมองลุงครับ ลุงขอมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างน้อยเรื่องเสียงเชียร์มีผลต่อเกมนี้แน่นอน จัดไปที่เอซีมิลานครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ เป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ระหว่างโคเวนทรีเจอซันเดอร์แลนด์ครับ โดยผลงานของโคเวนทรีตลอด 5 เกมที่ผ่านมา ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 แต่สำหรับมุมมองลุงเนี่ย ลุงไปดูเพดานที่เขาให้มาแล้วเนี่ย โคเวนทรีเนี่ยดีกว่าซันเดอร์แลนด์จริงๆนะ แต่เขาไม่กล้าให้ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับมุมมองลุง ลุงจัดไปที่ทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับ ดูน่าจะมีเซอร์ไพรส์ในเกมนี้จัดไปที่ซันเดอร์แลนด์ครับ พี่น้อง ต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับ เป็นบอลลาลิก้าสเปนครับ ระหว่างลาพัสมาเจอกับราโยบาเยกาโนครับ ในเวลา 2:00ครับ โดยผลงานของลาพัสมาตลอด 5 เกมที่ผ่านมาครับ แพ้ 3 ชนะ 2 ครับ ส่วนทางด้านราโยบาเยกาโนครับ ชนะเพียงแค่ 1 เกมจาก 5 ครับ และนอกนั้นแพ้ 3 เสมอ 1 ครับ ถ้าดูฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมต้องบอกเลยครับ พอๆกันแต่ทางด้านลาพามาสอาจจะดีกว่าเล็กน้อยครับ และคู่นี้เจอมาในเกมล่าสุดครับลาพามาสก็บุกไปชนะถึงถิ่นของราโยบาเยกาโนมา1-3 และวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของลาพามาสลุงมองว่าดูทรงแล้วเนี่ยลาพามาสน่าจะชนะอีกในเกมนี้ ลุงเลยขอมองแบบนี้แล้วกันครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะสำหรับคู่นี้จัดไปที่ลาพามาสน่าจะสบายใจกว่าครับ พี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับ ก็ที่ใต้โปรบอกเลยครับ ของดีมีเพียบรีบเข้าไปนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง